สอนลบบัญชี Facebook ออกแบบถาวร และใครที่อยากจะกู้บัญชีที่ลบออกไปแล้วแบบถาวรกลับคืนมาได้แบบง่ายๆ ดูในคลิปนี้ได้เลย สอนแบบละเอียดยิบ เป็นวิธีอัปเดตใหม่ล่าสุด ไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปิดบัญชี Facebook ของเราแบบถาวรสำหรับคนที่ ไม่อยากจะใช้บัญชี Facebook ต่อไปแล้ว มีหลายบัญชีหรือว่าอยากจะสร้างบัญชีใหม่ ดังนั้นเราจะต้องมาปิดตัวนี้ออกแบบถาวรก่อนที่เราจะไปสมัครใหม่นะครับ เพราะว่าการที่เราจะปล่อยไว้คาไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ๆ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมิจฉาชีพแอบเอาบัญชีของเราเนี่ยไปใช้งานได้ เราก็ปิดให้เรียบร้อย การปิดเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการที่เราจะสามารถนำเอาอีเมลที่ผูกไว้กับ Facebook ตัวนี้ของเรา หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกไว้กับ Facebook ตัวนี้ของเราเนี่ยเอาไปใช้กับบัญชีใหม่ๆเราได้ ดังนั้นให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ไปที่ Facebook ไปที่ขีด3ขีดหรือไปที่รูปโปรไฟล์มุมขวาบนเราครับ ตรงนี้แตะเข้าไป ถ้าเป็น iPhone iPad จะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนใครใช้ Android ก็กดตามที่คุณหนึ่งแนะนำได้เลย เมื่อกดแบบนี้แล้วหลังจากนี้ให้ไปที่รูปฟันเฟือง ไปที่ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี ไปที่รายละเอียดส่วนตัว แล้วให้เราไปที่การเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชี เลือกตัวล่างสุดเลยครับ การปิดการใช้งานหรือการลบ เลือกบัญชี Facebook ที่เราต้องการจะลบครับ ในหน้านี้ดูให้ดีๆนะครับว่า เราจะเลือกบัญชีไหน เพราะบางท่านมีหลายบัญชีมากๆ ในที่นี้คุณหนึ่งเป็นบัญชีตัวนี้ สัญลักษณ์ก็จะเป็น Facebook ถ้าใครมี IG มันก็จะเป็นสัญลักษณ์ IG เราเลือกที่ Facebook ครับ แล้วเลือกตัวที่2ครับ ลบบัญชี ติ๊กเลือกแบบนี้ แล้วกดดำเนินการต่อ ในหน้านี้เขาจะแจ้งเราทราบครับ ถ้าเราลบ Facebook ตัวนี้ออกไปเนี่ย Facebook ตัวนี้ของเราเนี่ยมันมีเพจที่เราสร้างไว้หรือผูกไว้ด้วย ดังนั้น ในขั้นตอนนี้สำคัญมาก ถ้าท่านผู้ชมมีเพจที่มันเกาะอยู่กับ Facebook ตัวนี้ แนะนำให้ ท่านผู้ชมสร้างเฟซใหม่ขึ้นมานะครับ หรือเอา Facebook อีกตัวหนึ่งที่เป็นเฟซสำรองท่านผู้ชมเนี่ย เอามาผูกหรือเชื่อมโยงให้เป็นแอดมินของเพจในหน้านี้ของท่านผู้ชมซะก่อน และถ้าเกิดว่ามีเกมอะไรที่ท่านผู้ชมได้ทำการเชื่อมโยงกับ Facebook ตัวนี้ ก็เปลี่ยนการเชื่อมโยงไปที่ Facebook ตัวใหม่ซะให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวบัญชี Facebook ตัวนี้ลบออกไปปุ๊บเนี่ย เกม หรือเพจของท่านผู้ชมเนี่ยมันจะลอยอยู่ในอากาศโดยที่ไม่มีแอดมินดูแลตัวนี้เลย และเราก็ไม่สามารถกลับเข้าไปแก้ไขเพจต่างๆของเราได้เลยนะครับ อันนี้เราต้องวกกลับไปก็คือกดยกเลิกแล้วไปทำตามที่คุณหนึ่งบอกให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ และในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราไม่มีเพจและเราก็ไม่ได้สนใจเพจไอ้ตัวนี้แล้ว นะเราก็กดดำเนินการต่อได้เลย ย้ำนะท่านผู้ชมอย่าลืมดูนะตรงนั้นนะครับ หลังจากนี้ให้เรากดดำเนินการต่อครับ ในหน้านี้เขาจะบอกเราครับบอกเหมือนกับที่คุณหนึ่งบอกเมื่อสักครู่นี้ครับว่า ก่อนจะปิดเนี่ยท่านผู้ชมจะต้อง ทำอะไรบ้างเนี่ยท่านผู้ชมดูให้ละเอียดเลยอ่านเลยนะครับอ่านตรงนี้เลยนะครับอ่านอ่านอ่านเลยแล้วก็ทำตามเขาเพราะข้อมูลบางตัวเนี่ยท่านผู้ชมอยากจะเก็บเอาไว้ท่านผู้ชมก็ทำตามเขาหมดเลยนะครับตามนี้ตามนี้นะในที่นี้คุณหนึ่งไม่สนใจแล้วอยากจะปิดอย่างเดียวเลยจะปิดถาวรเลยไม่เอาอีกแล้วไม่เอาแล้วนะครับก็ ทำตามนี้ครับเลื่อนลงไปล่างสุดนะ แล้วกดดำเนินการต่อพอมาถึงหน้านี้ครับ ก็จะมาในเรื่องของการใส่รหัสผ่าน Facebook ตัวนี้ของเราเราก็กรอกรหัสผ่านลงไปเลยครับเมื่อเรากรอกรหัสผ่าน Facebook ตัวนี้ของเราเสร็จกดดำเนินการต่อ เขาจะถามเราอีกทีหนึ่งครับว่ายืนยันการลบบัญชีโดยถาวรนะครับ ในขั้นตอนนี้ท่านผู้ชมต้องจำไว้เลยนะครับว่าถ้ากดลบไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีเวลาย้อนกลับคืนมา30วันแต่เงื่อนไขก็คือท่านผู้ชมจะต้องจำ username และ password ได้ username ก็คือเบอร์โทรชื่อหรืออีเมลที่เราผูกไว้กับ เจ้าตัว Facebook ตัวนี้แหละนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านเหมือนเมื่อสักครู่นี้กรอกลงไปนะครับก็จะกลับคืนมาได้แต่เขาจะนับจากวันนี้ไปอีก30วันถ้าเลยจาก30วันไปแล้ว หายถาวรเลยนะท่านผู้ชมไม่สามารถเอากลับคืนมาได้เลยอ่ะในที่นี้เราตั้งใจแน่วแน่แล้วครับว่าจะเอามันออกไปเลยก็กดเลยครับลบบัญชี ในระหว่างนี้ก็รอครับ เรียบร้อยแล้วนะครับพอลบออกไปแล้วเวลาที่เรากดเข้า Facebook มันจะเข้าไม่ได้แล้วเห็นไหมครับเป็นหน้าเปล่าๆแล้วก็ในขั้นตอนนี้เราก็สมัครบัญชีใหม่ได้เลยครับเอาเบอร์โทรเอาอีเมลนะครับมากรอกใส่ได้เลยนะครับหลังจาก ตัวนั้นเนี่ยมันครบ30วันปุ๊บมันจะถูกเคลียร์ออกจากระบบถาวรไปเลยใครก็ไม่สามารถค้นหาชื่อเราเจอได้ด้วยนะครับเพราะมันปิดถาวรไปแล้วนะครับอันนี้คือวิธีการลบหรือปิดบัญชี Facebook เก่าเราออกแบบถาวรครับอันนี้เรากลับไปที่ตัว Messenger ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูที่แอป Messenger นะ แอป Messenger มันก็จะถูกออกจากระบบด้วยมันจะขึ้นว่า Session หมดอายุแล้วแบบนี้เราก็กดตกลงแล้วมันจะเด้งออกไปออกมาเป็นหน้าเปล่าแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะให้เราเข้าสู่ระบบบัญชีตัวใหม่เอามาผูกไว้กับ Messenger ตัวนี้เพียงแค่นี้เองครับ วิธีการออกจากระบบแบบง่ายๆนะครับทีนี้ สำหรับใครที่ อยากจะกลับเข้าไปใหม่ คือไปยกเลิกเปลี่ยนใจแล้วโอ้ยังไม่ถึง30วันเลยเปลี่ยนใจไม่อยากลบและไม่อยากลบและเปลี่ยนใจนะครับอยากจะกลับเข้าไปใช้งาน Facebook ตัวเก่าเราอ่ะเดี๋ยวคุณหนึ่งทำให้ดูเลยครับทำตามนี้นะทุกท่านนะ วิธีการกดปัดทั้งหมดออกไปเลยครับ แล้วให้ท่านผู้ชมไปที่บัญชี Facebook ของเรา เปิดแอป Facebook ขึ้นมา กดเปิดเข้าไปครับ มันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เข้ามาในหน้าแบบนี้ มันเป็นเข้าไปในหน้า Facebook ใหม่ที่ท่านผู้ชมสมัครเอาไว้ ท่านผู้ชมก็กดบอกว่า เอาบัญชีอื่น หรือว่าสร้างบัญชีใหม่อะไรเงี้ยครับ มันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ท่านผู้ชม มันจะอยู่ในหน้าแบบนี้นะ ทีนี้ท่านผู้ชมก็ใส่ username password ลงไปครับ username อย่างที่คุณหนึ่งบอกครับ แล้วก็ password ที่คุณหนึ่งบอกไว้ครับ ที่ให้จดเอาไว้นะครับกรอกใส่ลงไปเลย เมื่อเรากรอก username password เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็กดเข้าสู่ระบบเลยครับ เราก็มาดูรูปโปรไฟล์เรามีชื่อเห็นไหมครับ แต่รูปโปรไฟล์มันโบอยู่นะท่านผู้ชม เพราะว่ามันถูก อยู่ในช่วงรอระหว่างการปิดอยู่นะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมกดดำเนินการต่อเลยครับ ทีนี้บาง Account ของท่านผู้ชมเนี่ยหรือบางบัญชีเนี่ยมันจะมีย้ำถาม ให้เรากรอกยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งเราก็กรอกรหัสผ่านยืนยันลงไปครับ เมื่อกรอกรหัสผ่านเสร็จกดเข้าสู่ระบบ ทีนี้มันก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมสังเกตดูนะเขาจะบอกว่ากำหนดเวลาลบบัญชีของคุณในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะเขาบอกว่าคุณต้องการใช้ Facebook ต่อไปหรือไม่ ตอนนี้ท่านผู้ชมเปลี่ยนใจแน่นอนครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับก็คือใช่ดำเนินการต่อไปที่ Facebook กดเลยครับ ถ้าเราไม่ต้องการกดออกจากระบบไปได้เลยนะครับแต่ในที่นี้เราเปลี่ยนใจไงคือเราอยากจะกลับเข้าไปใหม่หลังจากที่เราลบไปแล้วนะครับ ในระหว่างนี้ก็รอครับ เขาจะพาเราเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งครับ กลับเข้ามาแล้วนะครับเพียงแค่นี้เองครับสำหรับใครที่ลบไปแล้วอยากจะกู้กลับคืนมาก็ทำแบบนี้ได้เลยแต่เงื่อนไขก็คือระยะเวลาไม่เกิน30วันครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะหลังจากที่คุณหนึ่งทำออกไปแล้วเนี่ย Facebook เนี่ยเขาเปลี่ยน มาตรฐานเปลี่ยนกฎใหม่อยู่เรื่อยนะบางทีมันอาจจะเป็น15วันก็ได้7วันก็ได้นะครับหลังจากนี้นะครับซึ่งมาตรฐานเขาเนี่ยมันมีอัปเดตเปลี่ยนใหม่อยู่เรื่อยนะแต่ณเวลานี้ที่คุณหนึ่งทำอยู่เนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงเวลาอย่างที่บอกนะครับทีนี้พอ Facebook เราเข้าได้แล้วยังไม่พอครับท่านผู้ชม กดออกไปก่อน ไปเข้า Messenger ด้วยครับเราต้องกดเข้าไปที่ Messenger แล้วก็เลือกตัวแอป Facebook ที่เราลบออกไปเมื่อสักครู่นี้ครับกดเข้าไป เราถึงจะสมบูรณ์แบบทีนี้เรากลับเข้ามาแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็ ตัว Messenger แล้วก็ตัว Facebook ของเราเนี่ยก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับเอาวิธีต่างๆนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับใครเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ครูหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกันแชร์ ช่วยกันแชร์ไปบอกเพื่อนๆก็ได้นะครับ วิธีการลบออกไปแบบนี้ และถ้าลบไปแล้วอยากจะกู้กลับก็ทำแบบนี้กันได้เลย เคล็ดลับดีๆแบบนี้ฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วก็ถึงทราบด้วยนะครับ และยังมีเคล็ดลับดีๆอีกมากมาย ให้ไปติดตามได้ที่ playlist ที่เขียนว่า Facebook Meta ได้เลยนะครับ ในนี้ครูหนึ่งจะอัปเดตวิธีอัปเดตใหม่ล่าสุดในปีนี้ แค่ดูแล้วทำตามได้เลย แต่ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วก็ถึงทราบด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี